นั่นนั่นตรงไหนวะชั้นสองไอ้ อยู่ตรงไหนวะ
ปัน ปันลมแล้วบอล
พูดด้วยความเจ็บใจเล็กๆในใจหรือไงวะน่ะ เฮ้ยทำไมไอ้นั่นมันมีชื่ออะ
เดี๋ยวต้องยิงกูก่อนเลยยิงกูก่อน
Oh, nice.
บอล
Jumpsuit die. Okay.
No my friend
กูกูยอมเหรอ กูมีเล่น เค เอส เว้ย ยิงไปทำเหี้ยอะไร <laughs> ต่อยมัน บอลข้างหน้ามีเพื่อน
A few moments later.
ไอ้เหี้ยเลือดกูเหลือแค่นั้นบอลกูวิ่ง
Later.
กูอยู่บนหลังคาเพื่อนเราอยู่บนหลังคาไปตลอดเลยเออหมอบเอาหมอบเอา
มึงเปิดไปหาใครมึงเปิดไปหาใคร
还好你没打我。
บอลบอลบอล
ตัดกูเซตนู่นเซตนี้แป๊บเดียวเอง
Hello Google。哎，走过来，我干嘛？
พวกมึงพวกมึงมีคนขับรถแถวกูอ่ะ มีคน steal รถกูไปแล้ว
บอลแอฟโฟแพ้มึงเหรอ ไอ้เหี้ย
Later.
ตรงบ้านเขาตรง
ตรงไหน เอาไหน โอ้โหฝั่งนู้นเลยสัตว์กูมองไม่เห็น
สวย